จบสูงถามอะไรตอบได้
ได้ครับ
ทุกหลังรู้จัก
รู้จัก
มั่นใจ
มั่นใจ
ถามภาษาอังกฤษตอบได้ไหม
ได้
สีเหลือง
ชวนพระ
สีเหลืองจีวรพระได้ไงอ่ะ
เอาไม่รู้เกิดมาเมื่อเห็นพระใส่สีชมพูสิ
ไม่ได้ถามว่าพระใส่จีวรสีอะไรถามว่าสีเหลืองภาษาไทยแล้วตอบภาษาอังกฤษ
อธิบายให้ฝรั่งเข้าใจสิครับ
ในฝรั่ง
หนูเนี่ย
ตะขบยังใหญ่กว่ามึงอีก สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
เขียวเสวย มีอกร่องหนองแซงมีมะม่วงแก้ว
ไม่ได้ถามพันธุ์มะม่วง
มะม่วงฟ้าลัน
ถามว่ามะม่วงภาษาไทยแล้วตอบภาษาอังกฤษ
อ้าวไม่บอกอ่ะ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Yellow
แน่มะม่วงอะไร yellow
ม่วงสุก
ใช่ไงโคตรฉลาดเลยมะม่วงสุก
มันจะสุกจะดิบก็เรื่องของมันถามแค่มะม่วง
อ้าวลุงมันไม่บอกอ่ะเหิบเหิบเลื่อมหาม
เอาแค่หามก็พอมีเหิมอีกแล้ว
หรือหัวแดง
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มันต้องอย่างงั้นสีเหลือง
Mango
สีเหลืองอะไร mango
สับสนละสับสนละ อย่าอย่าอย่าเหลืองบ่อยสิหนูไม่ชอบสีเหลืองชอบสีแดง
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
นี่มันอยู่พจนานุกรมเล่มไหนวะ
คนจีนคนจีนเหรอ
เต่า
อังโล
มีด
อีโต้ อันนี้ประสบการณ์สองขวบเขามีฟันนี่เลยเลือดติ้งติ้งติ้งเลย
อันนี้แหละเขาถึงได้เรียกว่าเด็กอัจฉริยะ
อัจฉริยะพ่องเด็กอัจฉริยะ
เออเด็กอัจฉริยะ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
มีด
อีโต้
เสื้อเชิ้ต
Arrow
เสื้อชั้นใน
ยังวาโก
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
มีด
อีโต้
เสื้อเชิ้ต
Arrow
เสื้อชั้นใน
ยังวาโก
ตกใจ
โอ้โห
โอ้มันเก่งเลย
มันจะขนาดนั้นภาษาอังกฤษ